ค่ะ สวัสดีนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายก็จะเดินรอบอาแถวบ้านนะคะ ชุมชนนะคะ อยู่แถวนี้ จะเดินดูที่ว่าจะมีอะไรให้ชมมั่ง ไปชมกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ยายก็ยืนอยู่บนเนินเนาะส่องให้ดู อ่าบริเวณตรงนี้ก็จะมี ตึกรางบ้านช่องเนาะตึกรางบ้านช่อง ตอนนี้ยายก็พาเดินนะคะ พาเดิน บริเวณนี้ก็ อยู่ ห่าง บ้านยายไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ เราก็จะเดินไปดูนะว่ามีอะไรให้ชมบ้างเนาะ มีอะไรให้ชมมั่ง พาชมรอบๆเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าวันนี้ ไม่ได้ออกไป ในป่า เพราะว่าไม่มีรถแล้วก็ฝนตกด้วย ก็เดินอยู่แถวแถวนี้แหละ แถวนี้ก็ วิวทิวทัศน์ก็โอเคนะสำหรับยายนะ เราก็เดินออกกำลังกายก็ว่า ทุกวันเราก็ต้องเดินออกกำลังกายอยู่แล้ว เดินรับลม เดินรับอากาศเนาะเพื่อนๆนี่ยายก็จะว่าเพื่อนเพื่อนเพี้ยนเพี้ยน <laughs> ยายชอบพูดผิดพูดถูกนะคะ ชอบชอบพูดผิดพูดถูกแก่แล้วก็อย่างเงี้ยละเพี้ยน กว่าจะแก่ก็ใช้เวลาหลายปีเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้เราก็จะเดินไปนะคะ เดินไป ดูที่ค่ะข้างทางก็ ดอกไม้ เอ้ยต้นไม้ต้นไม้เออ ต้นไม้ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี้เขาปลูกเด้อพี่น้องจ๋าเพราะอยู่ในเขตชุมชน เขาจะปลูก ปลูกนิดๆหน่อยๆปลูกนิดๆหน่อยๆแถวนี้ปลูกแถวบ้านยายก็ปลูกนะก็หลายปีแล้วเนี่ยก็ยังขึ้นไม่สูง ยังขึ้นไม่สูง ปลูก อ่าก็เหมือนกับว่าพอได้มี วิวทิวทัศน์เนาะบางที่เขาก็จะปลูกเป็นต้น เอ่อ ราสเบอร์รี่เนาะราสเบอร์รี่ บางคนเขาจะปลูกเป็นราสเบอร์รี่ ก็ แถวนี้ก็จะมี วิวทิวทัศน์ให้ดูนะคะ ดูบ้านช่องเขาเด้อพี่น้องจ้า บ้านช่องเขา เดี๋ยวยายก็จะข้ามเดินข้ามถนน รถเขาจะจอดอยู่นะคะ เขา ไม่ได้ไปไหนก็จอดรถไว้ ที่บ้านเขาเนาะเออไม่ได้ไปไหนคนที่ไปทำงานก็ ไปทำไป ดูดอกไม้ด้วยค่ะพี่น้องจ้านี่ก็ต้นไม้นะคะ ต้นไม้อยู่รอบๆบ้านเขา บริเวณ อืมพอได้คลิปเลยยายก็ได้เดินดูเออแต่ละสถานที่เห็นไหมเขาเอาหินมา โปะนะคะเอาหินมาโปะอืมอันนี้ บริเวณนี้ก็เอาหินมาตั้งให้เป็นบริเวณที่แบบว่าเป็นภาพสวยงามเนาะ รถเขาก็จอดอยู่ รถจอดข้างถนนไม่ใช่อะไรนะคะเนี่ยแถวนี้ตรงตรงนี้ก็อยู่บริเวณโรงเรียน หน้าโรงเรียนเขาก็จอดเต็มเนาะเออ หน้าโรงเรียนเขาจอดเต็ม เป็นโรงเรียนอนุบาลเนาะ เป็นโรงเรียนอนุบาล แถวบ้านยายนี่จะมีโรงเรียนอนุบาลเยอะเด้อพี่น้องจ๋า เรามาดูตรงนี้ที่ว่ามีอะไรมั่ง มีอะไรบ้างเนาะให้เราชม มีอะไรให้ชมมั่งคะยายค่อยๆเดินด้วยเนี่ย ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน <laughs> มีดอกไม้เขาก็ปลูกรอบบ้านเขาเนี่ยเออขึ้นไม่สูง ขึ้นไม่สูงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยดอกไม้ เนี่ยเนี่ยคือดอกไม้ หน้าร้อนนะหน้าร้อนเนี่ยเขาปลูกอยู่ตรงนี้ ยายไม่กล้าพูด ส่งเสียงเด้อพี่น้องจ้ะค่อยๆเดินเอา เดินเอา จะมีคน เดินมาหรือเปล่า จะมีคนเดินมาหรือเปล่า ถ้ามีคนเดินมาเราก็ต้องเอากล้องหลบไม่อยากจะตัดคลิปทิ้งเออ อยากจะตัดคลิปทิ้ง เราก็จะเดิน ไปเรื่อยๆนะคะ ชม ตึกรานบ้านช่องเขาเด้อพี่น้องจ้าตึกรานบ้านช่องเขาเราก็ไม่ได้ส่งไป ที่บ้านเขาเนาะเราก็เดินตามถนน เดินตามถนนมันก็ จับภาพได้หมดอยู่ภาพก็โอเคอยู่นะคะ นี่บริเวณนี้ก็ ต้นไม้เลยพี่น้องจ้า ต้นไม้อ้าแมว โอ้ ตายตายตายไปไหนจ้าไปไหนจ้าเมียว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  เมียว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  อืมไปไหนจ้าโอ้ <laughs> วิ่งหนียายก็น่าจะกลัวยายนะเนี่ยอือฮึ แมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างปรับเปรียวเป็นนักหนาร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแขนเคล้าขาน่าเอ็นดูรู้จักว่ารักและต่อตั้งค่ำค่ำ ซ้ำนั่งระวังหนู เราเรียกว่ามันกตัญญูเอ็นดูสุดท้าย ถูกใจเอ่ยใช่ไหมยายร้องผิดร้องถูกนะจำไม่ได้มันเป็นแบบว่าสมัยก่อนที่เราไปโรงเรียนเราก็จะได้ ร้องเพลงนี้เนาะ มีเพลงให้ร้อง ไปนู่นแล้วนั่นน่ะเดินไปนู่นแล้วโอเคเราก็เดินไปของเราเนาะ อืมไปแย่แมวได้ยังไงก็ไม่รู้ยายอือ พอดีเราถ่ายเดินเดินไปก็เจอพอดีเนาะเจอพอดีแถวนี้ก็มีดอกไม้นะคะเพื่อนๆดอกไม้นะคะเห็นไหมอ่าฝนเพิ่งหยุดตกนะเนี่ยยายก็เลยรีบลงมาพอได้คลิป พอได้คลิปลงนะคะเพื่อนๆจ้า ได้ก็เมื่อเช้าก็ขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ไปชั่วโมงนึงคิดว่า จะไม่ได้ออกมาก็ดูว่าฝนมันหยุดไหม เพราะว่ายายไม่มีรถออกไปข้างนอกวันนี้ตาเอารถไปใช้ ลูกสาว เอารถแกไปแกก็เลยเอารถยายไป เออเรามาดูตรงนี้ที่ว่ามีอะไรมั่งนะคะ ตรงนี้ อืมเห็นมีดอกสีม่วงเด้อพี่น้องจ้า ดอกสีม่วง สีม่วงม่วงอันนี้มันเป็นทางม้าเด้อเออ เมื่อกี้ทางที่ยายเดิน เมื่อกี้นี่มันเป็นถนนลาดยางน่ะมันจะเป็น ทางคนเดินอันนี้ทางม้า อย่าไปดูดิ เห็นดอกสีม่วง เนี่ยเราก็จะไปใกล้ๆเนาะเออ พอได้เห็นชัดๆพอชม ดอกสีม่วงก็คือดอกหญ้าเด้อ ดอกหญ้าเด้อพี่น้องจ้าเดี๋ยวยายจะซูมให้ดู ยายจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อือ เห็นชัดไหมเนาะเออขนาดนี้ก็โอเคแล้ว พอได้เพื่อนๆได้ชม ได้ชม อ่าฮะโอเค นี่สวยไหมคะพี่น้องจ้าเออเอออีก วันไหนมีแดดยายจะมาอีกเด้อเนี่ยอือฮึ ยายจะมาอีกโอ้ยมีแดดนี่คือจะสวยนะเนี่ยเพราะถ้ามีแดดนะมันก็จะบานแฉ่งนะ แล้วมันก็จะสวยอืม อันนี้เหมือน ไอ้วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันก็มืดมืดเนาะ กล้องเราก็จับพอประมาณนี้อืม พอประมาณนี้เด้อพี่น้องจ้า พี่น้องปองไปทุกบูทุกคนก็พาชมอย่างนี้แหละยาย ถึงแม้ยอดคนดูจะน้อยก็ต้องทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าต้องเก็บบรรยากาศไว้ก่อน ก่อนที่จะไม่มีคลิปให้ลงเนาะเออเห็นไหมคะอุ้ยนี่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  ตลอดข้างทางยายไม่ได้ส่งทางเลยยายส่งดอกไม้เออ เออเอากล้องส่องดอกไม้เอาอือ เนี่ยทางนี้มันเป็นทางม้า ม้ายังไม่วิ่งมา หมายังไม่วิ่งมาแต่แมลงนะโอ้โหแมลงเยอะมากเลย มันจะมาตอม มันจะมาตอมอืมส่องดูดอกไม้ดีกว่า ส่องดูดอกไม้ดีกว่า นี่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 ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะเพื่อนๆนี่ไงต้นในเนี่ยโอ้ยยายไม่ได้เข้าไปใกล้ๆเนาะต้นในนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีก สองเดือนมันก็จะขึ้นนั่นน่ะ อยู่ใน ฝั่งนู้น เนี่ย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  เขียวเขียวอยู่เนี่ย เออ นั่นดอกสีม่วงมันก็จะเป็นดอกไม้ที่สวยมากโอ้ยายไม่เคยรู้เลยว่าตรงนี้มันมี ยายก็ไปตะไกลเลย เดี๋ยวมีที่ถ่ายอีกแล้ว มีที่ถ่ายเก็บดอกไม้ เป็นช่วงๆเพราะว่าในช่วงที่ดอกอ่า ลูปีน่าไม่มีเนาะมันก็จะมีดอกไอ้นี้ขึ้น เออยายก็ ตาเคยบอกอยู่ว่าเขาเรียกดอกอะไรนั่นนะ ยายก็ค่อยจำไม่ค่อยได้หรอกถามเขาทีก็ไอ้จำได้ที อันนี้มันสีม่วงจริงๆนะนั่นน่ะนะอยู่ในป่าเนี่ย เดินเข้าไปดูก่อน นี่สีม่วง สีม่วงจริงๆเด้อไม่ได้มีใครปลูกนะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนเพื่อน ดอกมันขึ้นเองเด้อเนี่ยสีม่วงม่วง ที่ยายนำเสนอทุกอย่างนี่ก็จะเป็นอ่าดอกไม้คือดอกที่มันขึ้นธรรมชาติทั้งนั้นเด้อที่ยายมาเนี่ย ยายยังไม่ได้ไปถ่ายที่เขาปลูกเลย เพราะว่าต้องดูอากาศเหมาะๆเนาะ บรรยากาศเหมาะๆอาทิตย์หน้าเลยจะมีรถ มีรถก็จะไป ก็อาจจะไป ถ่ายถ้าเกิดว่า ตานอนหลับอยู่ยายก็ ขับรถออกไป ถ้าไม่ได้ไปนอกเมืองเนาะจะเวบไปที่สวนสาธารณะมันก็กว้างถ้าเก็บจริงๆมันก็หลายนาทีนะพูดถึง เก็บจริงๆก็สองคลิปนู่นแหละ ดอกนี้ยายก็ถ่ายประจำเนี่ยขาวๆดอกลูปีน่ามีกระปิดกระปอยเด้อตรงนี้เนี่ย ดอกลูปีน่ามีกระปิดกระปอยอยู่นี่นี่นี่ยายก็เออเออซูมให้ดูตรงนู้นนะนะ เออมีดอกไม้อยู่มีดอกไม้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดอกไม้แถวนี้ก่อน ดูดอกไม้แถวนี้ก่อนนะคะนี่นี่อุ้ยสีม่วงเยอะมากเลยอยู่ข้างบ้านเขาเนี่ยอือ อือ สีม่วงม่วง เยอะนะเนี่ยโอ้ย แต่แมลงเยอะนะเขาอยู่กันยังไงเนาะพูดถึงว่ามันเข้าไปในบ้านเขาไหม แถวนี้มันมีแต่บ้านอ่า คนมีตังค์เพราะมันเป็นบ้านที่อยู่ต่ำๆไม่ได้อยู่บ้านสูงแล้วมันเป็นบ้านแบบประเภทที่ว่าส่วนตัว เป็นแบบส่วนตัวนะคะ แถวนี้แถวนี้อือฮึเอาเขาเรียกเป็นเหมือนบ้านเป็นหลัง เป็นหลังก็มีแล้วก็ บางที่ก็จะอยู่เป็นราวฮูดราวฮูดก็ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือ เอ่อ เหมือนกับบ้านห้องแถวลมมันจะเตี้ยแล้วก็ยาว บางทีก็บาง หลังก็จะมีอยู่สี่ ติดกัน บ้านแฝด บางบางที่ก็จะมีอยู่แค่สองนะคะ เดี๋ยวยายจะเดินไปตรงนี้อีกสักพักหนึ่งก็จะ ขอจบคลิปเด้อพี่พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนที่ติดตามยายใหม่ก็ ยายก็ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much everyone. Thank you for watching. Thank you for watching this country from Iceland. Iceland, not Ireland, Iceland. อืม ยายบอกว่ามันอยู่ใน ไอซ์แลนด์กับไอร์แลนด์มันจะอยู่ห่างกันเด้อพี่น้องจ๋า อยู่ห่างกัน ไอร์แลนด์อยู่โซนประเทศอังกฤษ ไอซ์แลนด์นี่อยู่โซนเดนมาร์กนอร์เวย์ อยู่โซนเดนมาร์กนอร์เวย์นะคะ ยายก็ ขึ้นกับนอร์เวย์เพราะว่า สถานทูตแต่ก่อนก็อยู่ อยู่เดนมาร์กเนาะ เดี๋ยวนี้ไปอยู่นอร์เวย์ ประเทศไอซ์แลนด์ไม่มีสถานทูตนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศเล็กๆ ไปขึ้นกับนอร์เวย์นะคะสถานทูตนี่ก็คือสถานทูตไทยนะคะ พูดถึงสถานทูตที่ว่า ไม่ได้อยู่ประจำประเทศไอซ์แลนด์ จะเป็น สถานทูตที่นอร์เวย์แต่ก่อนนี้ก็จะขึ้นสถานทูตเดนมาร์กเนาะเพราะว่าคนไทยเราก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปสถานทูตเนาะจะมีกงสุล แต่ที่ประเทศนี้ก็มีกงกงสุลคอยคอยช่วยเหลือนะคะเพราะคนไทยนะ คนไทยเขาก็ทำงานเกี่ยวกับกงสุล แต่ที่นี้เขาไม่ได้ ถ้าเราไปทำวีซ่าไปประเทศไทยอะไรเนี่ย ต้องขึ้นที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ นอร์เวย์ก็ไม่ได้ไปเองอะส่วนมากเขาจะส่งทางเว็บไซต์นี่ดอกไม้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อือฮึดอกสีขาวๆเราก็เห็นประจำอยู่แล้วเนาะดอกสีขาวๆลูปิน่าก็มีก็ปิดไว้ปลอยตรงนี้มีไม่เยอะ มีไม่เยอะนะคะ จะมีต้นไม้เนี่ยแถวเนี้ยอือฮึมีต้นไม้ นี่ เออ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บ ในตรงนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ เนี่ยยายจะซูมให้ดูข้างบนเนี่ยอือฮึ โอเคนะคะ ยายก็ จะขอจบคลิปเนาะอืมขอจบคลิปนะเพื่อนๆ ดูวิว ยืนนะยายอยู่ข้างบนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ยายเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย